สวัสดีครับผม สวัสดีเช้า ตอน เที่ยงๆบ่ายๆนะครับ แลงๆแล้วล่ะวันจันทร์ที่ 13 เดือน วันจันทร์ที่ 12 เดือน ตุลานะครับ นี่ก็สิพามาเปิดงัวครับ จากแม่แยกลูกไปครับ ตอนนี้ลูกสองแล้ว ก็สูงอยู่ประมาณ145บวกครับ ประกันทุกถอน ก็รับประกันกินยาเก่งครับ จะเปิดเยอะสองตัวครับนี่จะเปิดตัวนี้ก่อน เบิ่งลึงเบิ่งหยังครับ นมสีเต่าครับมันมีติง ก็ งัวกินหญ้ากินเฟี้ยงดีงัวบ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิทุกถอนรับประกันทุกอย่าง นะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเขาครับ ก็หน้านี้งัวจะ ก็ว่าตรงๆได้งัวก็บ่ค่อยอ้วนจ้อยนะครับ คือมันบ่ได้นอนตามสภาพของฝนตกแฉะยุงกัด บ่ได้นอนเมื่อคืน ตัวนี้ก็เปิดอยู่38,500ครับผู้ใดสนใจก็ทักมาครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเปิดตัวสอง <coughs> ตัวนี้ก็ตำนี้คือหนาแดนครับ ยังดีครับหนาแดนครับ ทุกอย่างขาทุกถอน ประกันครับว่ามี ก็สูงมาพอกันตัวนี้น่าจะ140เกือบ150อยู่ครับตัวนี้ครับ อาจจะ150ครับ นี่ก็รับประกันทุกถอน ตัวนี้ก็ ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่งละ เพิ่งแยกไป ตัวนี้ก็สิเปิดเบาๆครับ เปิดอยู่36,500ครับ เปิดอยู่สองตัวนี้ครับ กินยาเก่งครับ เบิ่งทุกมุมครับ เพิ่งเลิกงานมาครับคือ หัวเฮามันมีหลายตัวหัวเฮามีหลายตัวเลี้ยงเอาไว้ ก็เลยต้องปล่อยออกเนี่ยครับหาหญ้าเอาไว้ครับ ต้องปล่อยออก ก็ผู้ใดสนใจก็กิ้งกันครับ เบอร์โทร 081-116-4603 อีกเบอร์หนึ่งก็ 091-039-9681 มาอยู่ ตำบลหนองขามอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเฮานี่นะครับ จั่งใดก็โทรมาคุยมาต่อรองมาสอบถามราคากันได้ ไหวจั่งใดจั่งใดก็ค่อยโทรมาเบิ่ง มันไปกันได้ก็ว่ากันไปครับ ก็ตามสภาพครับ ก็บ่ได้ซีเรียสหยังมากครับ ก็คือได้ลูกมันละ ก็ติดแม่อยู่บ่หลายครับ ปล่อยลูก ลูกมันแดงงาม ปล่อยลูกดีๆ ก็อยู่กับแม่บ่หลาย ก็พอคุยกันได้อยู่ครับ ได้กับกิ่งก้างประสานมาครับผม ครับ ขอบคุณครับผม ติดตามชมรับฟังครับ